วันนี้เราก็จะมาเดินขึ้นภูชี้ฟ้ากันนะครับ
ขึ้นแล้ว
แต่นี่เป็นไอ้นี่ครับ เขากำลังทำปักเสาไฟครับ ก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องเอารถจอดไว้ที่จุดจอดรถที่1ครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นลาดยางไป300 เมตรครับ แล้วก็ไปเดินขึ้นภูเขาอีก700 เมตรโอเคเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง
เรากำลังจะเดินขึ้น
กำลัง จะเดินขึ้นภูชี้ฟ้ากันนะคะ
ไป ลุย ตอนนี้เวลากี่โมง
ไม่รู้อ่ะ
11 โมงแล้วครับ
เที่ยง
ไม่เอาแล้วนะเพราะว่าให้พ่อเดี๋ยว
นี่ชุดแรกเพิ่งจะกลับมานะครับ โอเคไปลุยกันครับ ไปเด็กเริ่มวิ่งกันแล้ว มาครับลุย700 กว่าเมตรครับ
ลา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 
<laughs>
ลาลาลา
เป็นไงเหนื่อยไหม
โคอาคาระ
ไม่เหนื่อยอะไร เพิ่งเริ่มครับ เดี๋ยวไปดูต่อ
เหลืออีก600 เมตรนะคะ
ไป ไหวไหมล่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ลุยลุยลุย เป็นไง
เหนื่อยสิ
เป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อย อีก <laughs> นิดเดียวเอง ไหวไหม ไหวปะ
อยากลงแล้วอ่ะ
<laughs> เหนื่อยเดียวเองสู้ๆนอนนอน
เอานอนทำไมอ่ะ
โอ้
ลุกกันแล้ว
ยเหลือกี่ร้อยเมตรแล้วชลิน เหลือ400 เมตรแล้วไป ลุยกันต่อ วันเส้นทางก็จะเดินง่ายหน่อยนะครับ มองทางเห็นไม่ต้องใช้ไฟ นะเด็กๆ ไหวไหม
ไม่ไหว
สบายมาก ไปลุยกันต่อ
หนังก้อย
จะฉี่ไปที่วัดแล้ว
<laughs> วัดไหน
แม่ด้วย ที่วัดนั่นน่ะ
วัดภูชีฟ้า
ไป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 
ไปขึ้นภูชียอดภูชีฟ้ากันนะคะ
ไปเยอะชีฟ้ากันนะคะเย้
ไหนยอดอยู่ไหน ไปลุยกันต่อ
ไหวอยู่
นาราไหวไหม ค่อยๆเดินลุกไม่ต้องวิ่ง
ค่อยๆค่อยๆ
ไปไม่ได้ใช่ปะ
ไหลลงมา
เมื่อกี้มาเต็มแล้วครับเสื้อแขนยาว ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วครับทิ้ง
แล้วนะคะ
เดินง่ายไหมอะไร
ง่าย
พี่เชลีเดินง่ายไหม
ยาก
ยาก
ร้อนแน่ด้วย ให้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วไป <laughs> เป็นไงสองคน
ไม่
<laughs> จะถึงแล้วลูก นี่วิวสวยๆวิวข้างล่างเปล่า
ถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> ถึงยัง <laughs> ถึงยัง
นอน
ถึงแล้วเราถึงบนยอดภูชีฟ้าแล้ว
เวียนหัวไม่ไหวแล้ว หัว ถ้าลงไปก็ยากอีกอ่ะ
<laughs>
ไม่ลงไปลง
น่าสงสาร
เนี่ยครับ เราก็
ก็
ถึงภูชีฟ้าแล้
ถึงแล้วเย้
ว
กว่าจะถึงแล้ว
เป็นไงนารา
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหม
ไม่ได้แต่ถ้าลงไป แบบนะถึงข้างถนนแล้วถึงข้างถนนแล้วจะเรามาทะเลได้กับพี่ชาลีแล้วก็จับมือกัน
โอเคแล้วน้องพี่ทะลีไปไหนอ่ะ
หลบหน่อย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 ลาลายืนตรงกลางหน่อยลา
พี่ทะลีไปไหน ฝั่งนี้คือประเทศไทยนะครับ
ฝั่งนี้คือประเทศไทย
นี่ พอข้ามมาฝั่งนี้เป็นประเทศลาวแล้วนะครับ มีลักเขตอยู่
เอาแบบ
ฝั่งไทยกับฝั่งลาวใช่ไหมพี่ชลีน
อยากอยู่ตรง
นี่คือประเทศไทยใช่ไหม ฝั่งนี้เป็นประเทศลาวนะครับ ข้างหลัง
เสื้อน้องมันไหนวะเสื้อมันไหนวะ
นี่นะครับฝั่งนู้นนะครับ เมื่อเช้าเราไปภูชีดาวมานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ
คนนั้นเก็บให้
แล้วนะคะ
ไป หลังจากที่ถ่ายวิวเสร็จนะครับแล้วก็เดินลงกันนะครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
วิวสวยๆนะครับ
พี่ชาลีโดน
พึ่ง
ต่อยหูนะ ก็เอาดึงออก
<laughs> ไปแล้วตัวเลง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  ตัวเลงมองกล้อง
อ้าวทำไมขึ้นหลังแล้วล่ะ
ทำไมขึ้นล่ะ
ว้าว
อุ้มหน่อย
โดนอะไร
ชาขี่หลังด้วย
โอ้ยน้ำตาซึม
โดนพึ่งต่อยหูไปแล
ขี่ห้ลังพ่อขี่หลัง
ว ไปตัวเลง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 
พ่อ อุ้มมาหน่อย
ตัวเลง
แม่ไม่อุ้มหนูด้วย
ตัวเลง
อยากอุ้มมั้งเหรอ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
อุ้มแล้วจะเดินไหวไหมล่ะ
เร็วมาเร็ว
ไปวิ่ง
ไม่อุ้ม
วิ่งตาม
เลย
ค่อย
อะไรบ้าง
ลาอยากอุ้มมั้งเหรอ
ทีหลังทีหลัง ทีหลังมาอยู่หน้าขี่ยังไง
ไม่ค่อยขี่
ใส่แว่นมา ลองไหม เอาถือแว่นไหม
เอาไป
ไปนี่พัดสองแล้วครับไป เลงตัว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 เลงเลงตัวเลง ไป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 
ไงหายยัง
ไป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 
ไปวิ่งตามเร็ว
หมดแล้ว เอาไปเป็นแม่บ้าง เอาจะรีบไปถ่ายไปตัวเลงตัวเลงตัวเลง
กระโดดพ่อกระโดดกระโดด
เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เอาแล้วครับพอแล้ว เอาแล้วพอแล้วนี่เราก็ลงมาเลยนะคะ
ไป
ไปเร็วนะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เราใช้เวลาไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ รวมถ่ายรูปตอนนี้เดินลงต่อนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างใหม่นะครับ รถไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับ เราต้องเดินลงไปอีก300 เมตรนะครับ